วิธีการลบอีเมลหลักใน Facebook สามารถทำพร้อมกันทีละขั้นตอนได้เลยนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Facebook นะครับ จากนั้นให้กดขีดสามขีดมุมขวาบนตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับให้กดไปที่รูปฟันเฟืองตรงจุดนี้เลยครับ จากนั้นให้เลือกเมนูข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีตรงนี้เลย จากนั้นให้กดไปที่ข้อมูลติดต่อนะครับ โอเค จากตัวอย่างนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้บัญชี Facebook ของผมมีอีเมลหลักอยู่หนึ่งอีเมล ก็ทางระบบของ Facebook นะครับ เราจะไม่สามารถลบอีเมลหลักใน Facebook ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะลบอีเมลหลักที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว ให้เพื่อนๆนะครับมาเพิ่มอีเมลใหม่ก่อน โดยการกดไปที่ปุ่มตรงนี้นะครับ จากนั้นใส่อีเมลใหม่ตรงช่องนี้นะครับ โอเค ถ้าเสร็จแล้วก็กดไปที่เพิ่มอีเมลตรงนี้เลยครับ อ่า เมื่อเรากดเพิ่มอีเมลแล้วนะครับ ก็จะย้อนกลับมาในหน้าของจัดการข้อมูลติดต่อ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือจะมีอีเมลเพิ่มมาอีกหนึ่งอีเมล และอีเมลตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาจะขึ้นสถานะว่ารอดำเนินการ ให้เรากดเข้าไปที่อีเมลใหม่ของเราเลย เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดยืนยันตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ Facebook จะส่งรหัสเป็นตัวเลขไปให้เราทางอีเมลใหม่ที่เรากรอกไป เราก็กดไปที่หน้าจอหลักในมือถือนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดไปที่ Gmail เลย Gmail ในมือถือของเพื่อนๆอยู่ตรงไหน ก็กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับก็มากดมุมขวาบนตรงนี้เพื่อเลือกบัญชีอีเมลที่เราต้องการรับรหัสที่ส่งมาจากทาง Facebook เลย จากนั้นก็เลือกอีเมลที่เพื่อนๆจะใช้เป็นอีเมลใหม่ใน Facebook เลย อ่าจากนั้นนะครับถ้าแสดงผลในหน้าของอีเมลที่เราจะผูกกับบัญชี Facebook แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูข้อความล่าสุดที่ Facebook ส่งมานะครับ ถ้าข้อความในเมลยังไม่ขึ้นนะครับ ก็กดดึงหน้าจอลงมาแบบนี้หนึ่งทีนะครับ อ่าจากนั้นนะครับถ้าเจออีเมลที่ Facebook ส่งมาแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่อีเมลที่ Facebook ส่งมาได้เลย จากนั้นจะมีรหัสเป็นตัวเลข ห้า หลักอยู่นะครับ จากตัวอย่างนะครับของผมเป็น เก้าหนึ่งศูนย์สองสาม นะครับ รหัสนี้แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆนำรหัสของเพื่อนๆไปกรอกเพื่อยืนยันตัวตนในแอป Facebook เลย ก็กดไปที่หน้าจอหลัก และเข้าไปที่แอป Facebook เสร็จแล้วก็นำรหัสที่ได้นะครับ มากรอกตรงช่องนี้เลย เมื่อใส่รหัสครบถ้วนและถูกต้องแล้ว ก็กดยืนยันปุ่มนี้เลยครับ เมื่อเรากดยืนยันแล้วนะครับ โดยส่วนมากก็จะเป็นการยืนยันอีเมลที่สำเร็จแล้วนะครับ อาจจะกลับมาหน้าเดิม หรือว่าจะเป็นหน้าอื่น ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ระบบของ Facebook เนาะ ให้เพื่อนๆทำดังต่อไปนี้เลย ให้กดไปที่หน้าจอหลักนะครับ จากนั้นนะครับให้กดเคลียร์แอปนะครับ อ่า เคลียร์ออกไปจากหน้าจอแบบนี้เลย เมื่อเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ ก็กลับเข้าไปที่แอป Facebook จากนั้นนะครับให้มากดขีดสามขีดมุมขวาบนตรงนี้เลย จากนั้นก็กดไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่าเหมือนเดิมเลย และเลือกเมนูข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี เสร็จแล้วเลือกไปที่ข้อมูลติดต่อ ก็จะกลับมาหน้าเดิมที่เราทำเมื่อกี้เนาะ จากนั้นนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าสถานะรอดำเนินการของอีเมลใหม่ที่เราเพิ่มไปใน Facebook จะหายไป แสดงว่าตอนนี้นะครับอีเมลใหม่ที่เราจะใช้ผูกกับ Facebook ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค จากนั้นในขั้นตอนต่อไปให้เรากดเข้าไปที่อีเมลใหม่ของเราเลย เสร็จแล้วให้มากดตรงนี้นะครับกำหนดให้เป็นตัวเลือกหลักกดตรงนี้เลย โอเค เมื่อกำหนดตรงนี้และขึ้นสถานะว่ายืนยันแล้วอีเมลหลัก แสดงว่าอีเมลที่เราเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ จะกลายเป็นอีเมลหลักของบัญชี Facebook เราแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่หน้าจอหลักในมือถือเลย จากนั้นนะครับเคลียร์หน้าจอ Facebook ออกไปอีกหนึ่งทีนะครับ เคลียร์ออกแบบนี้เลย เมื่อทำเสร็จนะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook อีกหนึ่งที จากนั้นกดขีดสามขีดมุมขวาบน กดไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่า เลือกเมนูข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี จากนั้นให้กดข้อมูลติดต่อ และขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ให้เราเลือกไปที่อีเมลเก่าที่เราต้องการจะลบออกจากบัญชี Facebook นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับก็จะมีปุ่มลบขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดลบตรงนี้ได้เลย จากนั้นให้กดลบอีเมลตรงนี้เลยครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ในหน้าของจัดการข้อมูลติดต่อ อีเมลเก่า อีเมลที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว และเราต้องการจะลบออกจากบัญชี Facebook ก็จะหายไปในลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการลบอีเมลหลักออกจาก Facebook แบบปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ไปทำกันได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ